พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผม วันนี้นะครับผมจะให้ความรู้ตามมาตราสามสิบสี่แห่งพรบคุ้มครองแรงงานปีสี่สิบเอ็ดนะครับผมว่าลูกจ้างนะครับผมมีมีสิทธิเพื่อ กิจธุระอันจำเป็นได้ไม่น้อยกว่าสาม วันทำงานนะครับผมถ้าลูกจ้างนะครับผมมี มีธุระอันจำเป็นนะครับผม เกี่ยวกับ ภายนอกนอกจากนอกจากการทำงานแล้วนะครับผมเช่น กิจธุระในการติดต่อราชการหรือกิจธุระในการไปทำธุระอื่นที่เกี่ยวกับ ครอบครัวนะครับผม กิจธุระอันจำเป็นที่จะต้อง ไปใช้สิทธิ์ในทางราชการต่างๆครับหรือ กิจกิจธุระในเรื่องธุรกิจของตนเองครับผมที่จำเป็นจริงๆนะครับผม ลูกจ้างมีสิทธิลาได้นะครับผมเพื่อกิจธุระอันจำเป็นนะครับผม สามารถใช้สิทธินี้ได้ครับโดยการเขียนหนังสือ หรือว่าจดหมายนะครับผมลายื่นต่อนายจ้าง เพื่อแจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปทำงานในวันดังกล่าวได้ครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับ ขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมเรายากจนทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อนะครับ ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์นะครับผม สวัสดีครับ